ผ้าปะลางิงถือว่าเป็นผ้าครูของบาติกปาเต๊ะที่สูญหายไปแล้วมากกว่า 80 ปี เราเป็นผู้รื้อฟื้นในเรื่องของการทำผ้าปะลางิง ผมเป็นคนที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับงานไม้ของแต่งบ้าน หรือเรื่องเกี่ยวกับงานหนัง พอเรากลับมาอยู่บ้านที่ยะลาเนี่ยเราก็เริ่มค้นคว้าข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับผ้า เพราะในความรู้สึกมันน่าจะมีมากกว่าบาติก
ครูอู๋จึงเริ่มศึกษาค้นคว้าเรื่องผ้าจากฐานข้อมูลผ้าโบราณของกรมศิลปากร และผ้าทางใต้จากหอสมุดแห่งชาติ ยิ่งลงลึกยิ่งสนใจ จนได้ค้นพบว่า ผ้าปะลางิงเป็นผ้าที่พิมพ์ลายด้วยแม่พิมพ์ไม้ และค้นคว้าเพิ่มเติมในเรื่องลายผ้าปะลางิงที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่จากผู้รู้ลายผ้าโบราณ และผู้ที่เคยสวมใส่ และได้ก่อตั้งกลุ่มศรียะลาบาติก ด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูและอนุรักษ์ผ้าปะลางิง เพื่อพัฒนาต่อยอดให้กลายเป็นอาชีพและรายได้ให้กับชุมชน
ผ้าปะลางิงถือว่าเป็นผ้าครูของบาติกปาเต๊ะเพราะว่ารวมทุกเทคนิคลงมาในผ้าผืนเดียว ตั้งแต่ขบวนการทอ ขบวนการย้อมอย่างเงี้ยการพิมพ์ การเพ้นท์ การกัดสี รวบรวมองค์ประกอบใหญ่จนมันได้ผ้าผืนหนึ่งผมว่าอันนี้น่าสนใจ ในแต่ละส่วนเนี่ยมันสามารถแยกย่อยในการที่เราสอนต่อยอดให้ชุมชนได้อีกอันนี้ผมว่าผ้าเขาให้คุณประโยชน์ไว้ครับ
ผ้าปะลางิงได้สูญหายไปกว่า 80 ปี สาเหตุที่สูญหาย ครูอูแบ่งออกเป็น 2 ประเด็น ประเด็นที่ 1 คือการแต่งกายที่เปลี่ยนไป ประเด็นที่ 2 คือการเลิกปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในแถบพื้นที่ภาคใต้ เนื่องจากภูมิอากาศไม่เอื้อต่อการปลูกหม่อน ผ้าปะลางิงถือเป็นผ้าชั้นครู เป็นต้นแบบของผ้าบาติกและปาเต๊ะและรวมหลากหลายแขนงของช่างในการทำผ้าไม่ว่าจะเป็นช่างทำกี่ ช่างแกะลวดลายจากแม่พิมพ์ ช่างทอ ช่างย้อม และช่างเพ้นซึ่งเชื่อมโยงกับคนในชุมชน สร้างงานและรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่น ในแต่ละท้องถิ่นจะมีผ้าปะลางิงที่มีลักษณะแตกต่างกัน โดยนำวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นใส่ไว้ในงานผ้า เช่น ประเทศอินโดนีเซียมีสับปะรดมาก จึงนิยมใช้ใยสับปะรดและมีลวดลายเป็นลายสับปะรด ส่วนในไทยใช้เป็นผ้าไหม
คนที่ใช้ผ้าปะลางิงในสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นคนอยู่ในกลุ่มของคนชั้นสูง ระดับเจ้าเมืองที่จะใช้ผ้ากลุ่มนี้ เพราะว่าเส้นใยที่ใช้ทอในตัวผ้าเนี่ยถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยจะเป็นไหม ซึ่งวัตถุดิบไหมในสมัยก่อนค่อนข้างจะมีราคาแพง แล้วก็ผ้าปะลางิงบางชิ้นเนี่ยมีการยกด้วยแร่งเงินแร่งทอง ตกแต่งตามลายเชิงลายขอบผ้า มันก็เลยเป็นผ้าที่บ่งบอกในเรื่องของชนชั้นด้วย
ผ้าปะลางิงได้รับอิทธิพลมาจากผ้าอินเดียที่มีชื่อว่าบันดานี ในแต่ละท้องถิ่นจะมีการเรียกชื่อที่แตกต่างกันตามการเพี้ยนของการออกเสียง อาทิ อินโดนีเซียจะเรียกผ้าชนิดนี้ว่าเปลางิง มาเลเซียเรียกว่าปลางิง ส่วนไทยเรียกว่าปะลางิง คำว่าปะลางิงในภาษามาลายูหมายถึงสายรุ้ง ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ของผ้าปะลางิงที่ประกอบด้วยตัวผืนผ้าที่ใช้ผ้าทอที่มีลวดลายยกดอกในตัวผืนผ้าและเทคนิคการมัดย้อม
ผ้าสายรุ้งเนื่องจากกระบวนการของสีของเขาในการทำผ้าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเขาก็เลยเรียกในเรื่องของผ้าสายรุ้ง
กระบวนการผลิตผ้าปะลางิงแบบดั้งเดิมแบ่งออกเป็น4ขั้นตอนประกอบด้วยทอเย็บย้อมวางลายพิมพ์ลายและเพ้น ขั้นตอนแรกการทอ ในอดีตชาวบ้านจะทอผ้าเองโดยใช้ฝ้ายถ้ามีฐานะขึ้นมาจะมีช่างทอที่ทอด้วยไหมลวดลายการทอได้แก่ลายลูกแก้วลายดอกหมากลายกระเบื้องโบราณ ขั้นตอนที่ 2 กระบวนการเย็บย้อมวางลายการเย็บลายเพื่อนำไปย้อมเสริมให้ผืนผ้าดูมีสีสันโดดเด่นสะดุดตามากขึ้นรวมถึงมีเฉดสีที่กระจายตัวจนทั่วทั้งผืนเน้นหนักที่การใช้โทนสีให้มีการตัดกันกับสีของผ้าหรือตามลวดลายที่ช่างต้องการให้ออกมาบนผืนผ้าจากนั้นเขียนลายด้วยเทียนทับสีพื้นแรกใช้ปากกาเขียนเทียนหรือที่เรียกว่าจันติ้งจุ่มน้ำเทียนที่ต้มจนละลายดีแล้วมาเขียนทับลงไปบนลวดลายที่เขียนลงบนผืนผ้าในขั้นตอนการลงสีพื้นลายซึ่งเทียนที่เขียนทับลงไปนี้จะเป็นตัวปิดไม่ให้สีอื่นเข้ามาในตัวลายที่เขียนไว้หากมีการระบายทับด้วยสีอื่น สามารถเปลี่ยนจากเทียนเป็นยางพาราหรือพืชตระกูลหัวเช่นหัวมันข้าวหัวบอนเพื่อลดขั้นตอนให้ง่ายขึ้นและลดการใช้สารเคมีเส้นของยางพาราจะคมชัดกว่าเส้นจากเทียนแต่เทียนจะมีความธรรมชาติมากกว่า ขั้นตอนที่ 3 การพิมพ์ลายนำแป้นพิมพ์ไม้ตามรูปแบบลายที่ต้องการก่อนกดพิมพ์ลายด้วยเทียนลงไปบนผืนผ้าซึ่งลายที่ได้จากเทียนนี้จะแปะติดอยู่บนเนื้อผ้าเป็นลวดลายต่างๆแม่พิมพ์แบ่งเป็น 6 แบบคือแม่พิมพ์เปิดแม่พิมพ์ปิดแม่พิมพ์ต่อเนื่องแม่พิมพ์ลอยแม่พิมพ์ขอบและแม่พิมพ์ใบหอก แม่พิมพ์ปิด ตัวแป้นพิมพ์จะทึบหมด แม่พิมพ์เปิด ตัวแป้นพิมพ์จะมีเส้นอยู่รอบนอก และมีด้านในว่างทำให้เราสามารถเพ้นสีลงไปเพื่อสร้างมิติตัวลายได้ แม่พิมพ์ต่อเนื่อง แป้นพิมพ์จะมีการต่อกันหมดใน4มุม จะเลือกใช้ฝั่งใดก็ได้ แต่ต้องใช้ฝั่งนั้นตลอดอย่าสลับกัน แม่พิมพ์ลอย สามารถใช้พิมพ์ลวดลายที่ไหนก็ได้ โดยที่ลายไม่มีความต่อเนื่องกัน แม่พิมพ์ขอบจะใช้ในผ้าพิมพ์โบราณ ใช้พิมพ์ขอบหรือเชิงผ้า แม่พิมพ์ใบหอกจะมีลักษณะเหมือนใบหอก จะอยู่ตรงเชิงผ้าบนและล่าง ไม้สำหรับทำแม่พิมพ์มี2ประเภท ได้แก่ แม่พิมพ์แกะ ใช้ไม้เนื้ออ่อน เช่น ไม้มะม่วง ไม้สักที่ไม่แข็งมาก ไม้เทพทาโร ไม้มะม่วงจะสวยกว่าไม้สักเพราะมีความแน่นและเสี้ยนที่น้อยกว่า แม่พิมพ์ฉลุจำเป็นต้องใช้ไม้เนื้อแข็งเพื่อให้ทนความร้อนเวลาโดนเทียน เช่น ไม้แดง ไม้เต็งจะมีเสี้ยนเยอะไม่เหมือนกับไม้มะพลับทอง ซึ่งเป็นไม้ที่ดีที่สุดในการนำมาทำแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่ 4 การเพ้นนำผ้าที่พิมพ์ลายเรียบร้อยแล้วนำมาลงสีในส่วนที่อยากให้มีความโดดเด่นหรือมีมิติมากขึ้น และสามารถทำขั้นตอนการพิมพ์ลายและการเพ้นกลับไปกลับมาได้ จนได้ลวดลายและสีสันที่ต้องการ แล้วจึงนำผ้าไปตากจนแห้งสนิท ทาน้ำยากันสีตก โดยสามารถใช้ซิลิเกตสำหรับสีเพ้นที่เป็นเคมี และใช้มอร์แดนต์สำหรับสีเพ้นจากธรรมชาติ เพื่อป้องกันสีตกและช่วยให้ผ้ามีความเงางาม และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น นำผ้าไปต้มเพื่อให้เทียนที่เขียนหรือพิมพ์ลายไว้ละลายออก และล้างด้วยน้ำสะอาด และนำไปตากแดดอีกครั้ง สำหรับผ้าปลางิงของกลุ่มสียะลาบาติกได้มีการลดเทคนิคในเรื่องการเย็บย้อมลง ส่วนเทคนิคอื่นๆยังอยู่ครบ และเน้นเรื่องการพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ไม้และการใช้สีที่เป็นสีธรรมชาติ
กระบวนการคิดในเรื่องของการส่งต่ออย่างนี้นะครับต้องง่ายต้องจับต้องได้ง่ายวัตถุดิบต้องมีในท้องถิ่นหาได้ง่ายๆมันจะอยู่ยืนยาวและอีกอย่างว่าการจดบันทึกทุกวันนี้ที่ผมทำเนี่ยการส่งต่อของผมก็คือการบันทึกในแต่ละสีในแต่ละเรื่องราวของลวดลายคุณสามารถมีเอกสารดูได้ว่าสีตัวนี้ทำยังไงไอ้เนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับผมอะผ้าปะลางิงเนี่ยเป็นผ้าที่หล่อเลี้ยงชุมชนเลยเป็นศิลปะที่สามารถใส่เดินได้ความสวยงามของผ้ามันติดตัวคน ปะลางิงวัฒนธรรมที่คุณสวมใส่